อันนี้เหรอ ไหน โอ้ทูพีชเลยเหรอ
เอาให้หนู
เฮ้ย
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
นี่ วันนี้เราจะไปไหนกันคะดีไซน์
ไปซื้อชุดว่ายน้ำ
<laughs> ของใครเอ่ย
ของแม่
<laughs> ของแม่กับพ่อนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ นี่ แม่ก็เลยจะไปซื้อชุดว่ายน้ำใหม่นะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้จะให้ดีไซน์เลือกชุดว่ายน้ำให้แม่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าดีไซน์จะเลือกชุดว่ายน้ำแบบไหนให้แม่นะคะ ทุกคนไปกัน นี่ไงถึงร้านแล้วไป ปึ๊บ เย็น เฮ้ย เอาแบบไหนดี
เอาอันนี้
ฮะ หนูจะเอานี้เหรอ ฮะ <laughs> ของเด็กโป๊ไปไม่ได้ โน้ตไปเลือกให้แม่หน่อยเร็ว เลือกชุดว่ายน้ำให้แม่หน่อยเร็ว เฮ้ยดีไซน์สวยๆทั้งนั้นเลย
ต้องซื้อแว่นตาว่ายน้ำ
อะไรนะคะ
หนูต้องซื้อแว่นตาว่ายน้ำ
แว่นตาว่ายน้ำมีแล้วนี่
มันไม่ใส
มันไม่ใส เฮ้ยนี่ของเด็ก เฮ้ยดีไซน์นู้นสวยดีไซน์ เนี่ย <laughs> ของเด็ก ไซส์เด็ก ไปเลือกให้แม่ก่อนไปเลือกให้แม่ก่อนเร็ว ดีไซน์ ดีไซน์มาเลือกให้แม่ก่อนเลือกให้แม่หน่อย ของแม่แบบไหนดี สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน วันนี้ดีไซน์จะเลือกชุดว่ายน้ำแบบไหนให้แม่มาลุ้นกันนะคะทุกคน ไหนเลือกได้หรือยังคะ เอาแบบไหนดี มีสวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ อุ้ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูดิ
เอานี้
ฮะ อันนี้เหรอ ไหน โอ้ทูพีชเลยเหรอ
เอาให้หนู
เฮ้ย <laughs> สวยเนาะ สวยแต่แม่มีพุงใส่ไม่ได้นะทุกคน
เอาอันนี้
ทูพีชสวยๆทั้งนั้นเลย ดูซินี่ก็สวย นู่นก็สวยดู ไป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 เลือกของแม่ดีกว่า อันเนี้ยสวยแต่แม่ใส่ไม่ได้ เพราะว่าแม่มีพุงพุงใหญ่นะ แค่นี้ดีไซน์ก็บอกว่าแม่เหมือนคนท้องแล้วนะทุกคน อ่ะ มาเลือกของแม่ดีกว่า <laughs> นี่เลย อ่ะเดี๋ยวเลือกก่อนเลือกชุดไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงใช่
นักบาดาลนำน้ำ
นักบาดาน้ำ <laughs> นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนสรุปดีไซน์เลือกแบบไหนให้แม่คะ ขอดูหน่อย ทูพีชนะทุกคน ทูพีช อ้าว อะไรเนี่ย แว่นตาว่ายน้ำซื้ออีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ย
ทูพีช
ไหนทูพีชของแม่อยู่ไหน ทูพีช ทูพีช
ทูพีชแปลว่า
แทมแทแดมแทมแทม
สองชิ้น ทูพีช
ทูพีชแปลว่า2ชิ้นก็นี่ไง2ชิ้น เสื้อ1ชิ้น กางเกง1ชิ้น <laughs> ถูกแล้ว ไหนผึ่งให้ดูหน่อยเป็นลายแบบไหนคะ นี่สรุปแม่เลือกเป็นลายแบบนี้นะทุกคน จริงๆอะมีลายอื่นที่อยากได้แหละ แต่ว่ามันไม่มีไซส์ นี่อันนี้เป็นไซส์แม่นะมีลายน้อยมากเลย ก็เลยเลือกลายนี้มานะทุกคนอะ แล้วก็ของพ่อนะคะ ของพ่อก็ซื้อเนาะของพ่อนี่หนักเลยนะ ไม่มีไซส์เลยนะทุกคนมีอยู่ชุดเดียว
ชุดเดียวในร้าน
ไม่มีตัวเลือกให้เลือกเลยนะทุกคน
ไม่มีตัวเลือก
นี่ของพ่อก็เป็นสีดำลาย
แล้วก็เป็นกางเกงขายาวด้วย
เป็นลายแบบนี้อ๋อแล้วก็เป็นกางเกงขายาวเนี่ยเนาะที่จริงพ่ออยากได้ขาสั้นนะทุกคน <laughs> แล้วประเด็นอีกอย่างนึงคือเราก็รีบด้วยไงเราแบบไม่มีเวลาที่จะไปซื้อที่อื่นแล้วไง เราก็เลยแบบว่าต้องตัดสินใจเลยอะก็เลยเอาแบบนี้ไปเลยนะคะทุกคนไป
พ่อก็ตัดขาได้
<laughs> ตัดขา
ตัดขามันจะ
จะอะไรชุดว่ายน้ำจะตัดขาไม่เอาไม่เป็นไรก็ใส่ขายาวไปนั่นแหละก็ดีแล้วขาจะได้ไม่ดำนี่นะคะ
รัดได้ไง
ทุกคนวันนี้นะ เราก็มาซื้อชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ ทุกคนก็มาซื้อเตรียมตัวกันแล้วนะไปเดี๋ยวเราก็รอบนี้นะ เราเดินทางโดยรถไฟตู้นอนนะคะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะมาตามติดมารีวิวให้ดูนะ ว่าบนรถไฟตู้นอนเป็นแบบไหนนะ
แล้วเราก็ไปตั้ง 7 วัน
เป็นครั้งแรกของดีไซน์เลยใช่ไหมตื่นเต้นไหมจะได้ขึ้นรถไฟตู้นอนครั้งแรกไป7 วันเลยด้วยใช่ไหมไปนานมากนะรอบนี้นะทุกคนอะไป
ไปพัทยาบ้างล่ะ
วันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนจะค่ำแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย
Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย